สวัสดีครับผม เพชรนำโชค สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้คนนะครับเนาะ ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปู่หนองหานเนาะครับท่านผู้ชม ที่มาตามแนวทางปู่หนองหานเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพชรนำโชคนะครับเด้อ เดี๋ยวเข้าไปรับการรับชม เข้าไปฟังแนวทางปู่หนองหานนำกันเนาะครับเนาะ
มาผู้เดียวอะ
ครับ กราบนมัสการครับปู่
สาธุ
โอ้ย ปู่บอกมาโค้งสุดท้ายมากับบ่พ้อปู่
มากันได้หกเจ็ดบ่ซื้อจักองค์ สี่องค์ พ่อกัน
ไปนำกันสี่องค์สิครับ
บ่ บ่ม่วนสี่องค์
โอ้ ครับ
ได้หกเจ็ด บ่กันซื้อ ผู้ใดก็ว่าสิซื้อบัตร มาจากปุ่นมัน 5 โมงกว่า
ครับ
มาฮอดแล้วลืมเลย <laughs> บ่ได้
โอ้ย ผมมาอยู่ ปู่ก็บอกมาโค้งสุดท้ายบัดมาแล้ว ปู่มีกิจนิมนต์ไปบ้านใดวะครับ
มันดอนนี่ไหม
ไปบ้านดอนนี่ครับ ผมก็บ่นำไปแล้ว ผมบ่รู้จัก
นี่มันดอนใกล้ๆ เลี้ยวรถตุ่ม
ผมรู้จักอยู่บ้านดอน แต่ว่าปู่อยู่วัดใดบัดนี้
วัดอันศาสตร์เด้
ว่าผมบ่รู้จัก ผมก็บ่ไป บ่นำไป ก็นำไปก็สิได้เนาะครับเนาะ
ได้
โค้งสุดท้ายแม่นว่าได้ 67 ตัวเดียวเลยบ่ครับ
ได้ 67 นะ ว่ากันบ่ซื้อจักคน 67
บ่ซื้อ ป้าบ่ซื้อจักองค์เลย
บ่ บ่ได้จักองค์
โอ้ ญาติโยมก็บ่ได้เขาเจ้า
บ่
อ๋อ เขาเจ้าบ่มักเลขอ้ายน้องบ่ครับ
ครับ วันนี้มันเป็นจังซี่เด้ สมมุติว่าเขียนให้เบิ่ง แต่ในเลขตอง ตองแล้วมันสิมา แต่ก่อนมันเป็นจังซี่ก็ได้ อันนี้เป็นสี่คู่นะ เลขตัวเดียว
เลขตัวเดียว
นั่งอยู่พุ่มมันบงมื้อบุญว่าหั่นนะ บางสองมื้อหมอลำเลย
หมอลำบ้านใดครับ บ้านบง
เออ นี่โนนสูง
บงใต้บ่ครับ
บงใต้เนี่ย โอ้ นั่งอยู่หั่นน่ะ ภูมิของมึงหย่อนลงมาทางพี่อาจารย์ มันบอก
โอ้ ปู่เพิ่นบอกให้แม่นางไปนั่งเอาอยู่ต้นไม้อยู่โพ้นครับนี่
บ่อย นี่นั่งคุยกันอยู่อันหม่องอันนี้ในวัดเลย ภูมิของมึงอีพี่ ฟังภูมินี่บอกเด้อ เพิ่นว่าจังซี่
อุ้ย
แต่ว่าบัดอยู่พี่บัดนี่ มื้อนั้นเขาเจ้าถวายนมเพิ่นได้ว่าให้จังซี่นะ เป็นจังได๋บัดออกมามันต้องเลขสี่คู่แหม
เลขสี่คู่หมายความว่า โอ้ หน้าเพิ่น ปู่หน้าเพิ่น ครับ หน้าผมมันจังบ่ซึมครับ ครับ มันเป็นขี้คู่หมายความว่าไงปู่
เลขตอง
โอ้ ขี้ อันนี้ก็ โอ้ 88
นี่ปู่บอกมื้อแรก บาทแปดตัวนี้มันจะเป็นจังซี่แล้วบัดนี้ เนี่ย
อ๋อ มัน
บาดนี้ภูมิวัดอันโนนสมบูรณ์เนาะ
ครับ
ไปนั่งมื้อนั้นนั่งมื้อบุญนั่นละ
โอ้ ปู่ไปนั่งเอาได้
นั่งคุยว่าเพิ่นเลยว่าฟังภูมินี่เด้อสิบอก ก็ซั่นเพิ่นเลยว่า ที่ภูมิของมึงคันมันมึงมานั่งให้มันให้นั่งย้อนลงหม่องทางข่อยไปเห็นหน้าหม่องหั่นปู่เพิ่นไป ขึ้นเป็นโตเนี่ย
โอ้เห็นเป็นตัวเลยบ่ครับ
ปูนแหม
ครับ
แล้วตัวนี้มันจะเป็นจังซี่นี่บัด
9988บ่ครับ
เนี่ย
มันมาอยู่
เนี่ยเออบ่แม่นมันเออแม่นแล้วมันสิมาแบบนี้
โอ้69เนาะครับเนาะโอ้โอ้เก้าสองตัวมันกลับหัวกลับหางได้
กลับหัวกลับหางมันเป็นจังซี่นะ
โอ้ครับ
พอดีมันได้กินนมฟังเด้อเลขนะแต่เพิ่นบอกว่าล่างอย่างเดียวตัวนี้
โอ้อันนี้ล่างอย่างเดียวบ่ครับนี่
เออคู่นี่ซุ่มนี่สี่คู่นี่แต่มันเป็นตองบัตรตองบัตรแต่ก็มันถ้าเพิ่นว่าตองแปดมันสิเป็น83
โอ้ครับ
กันว่า96กันว่าตองเก้าจังซี่มันสิเป็น96จังซี่นะ
โอ้ครับมันสิกลับหัวเนาะครับเนาะ
เออมันสิกลับหัวแบบนี้แต่บ่ได้สามตัว
โอ้สามตัวงวดนี้บ่ได้
บ่
ให้แต่สองตัวแล้วก็บุ
แต่ก็คอยคิดมักคอยคิดมักจังซี่นั่น
ปูมักเลยครับโอ้เพิ่นก็บอกว่าล่างพร้อมจ้ครับ
เพิ่นบอกล่างอย่างเดียว
โอ้ครับล่างอย่างเดียว
แต่ว่าสิมักบ่หั่นน่ะ
โอ้มีสามตัวครับโอ้สี่
อันนี้ ความคิดความคิดเนาะความคิด
แปดห้า โอ้ อันตัวปูมักเนาะครับเนาะ
เออคิดว่าคิดในใจว่าสิซื้อจังซี่ล่ะ
อืมครับ
ซื้อไว้ลองเบิ่งก็ซื้อตัวนี้ อันนี้เขาคิด อันนี้ปู่เพิ่นบอก
ครับ
เพิ่นบ่บอกเฮาสามตัว
โอ้อันตัว485ตัวปูมักเนาะครับเนาะแม่นไปซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อตัวนี้เนาะปูเนาะถ้ามันซื้อลอตเตอรี่ก็
แต่ว่าความฝันว่าที่ว่าความฝันให้ฟัง
ครับแม่นอยู่ปู
แต่ผมบ่ได้บอกเลข
เว้าเนี่ยเว้าเนี่ยให้ FC เพิ่นตีเอาแปลเอาไหมครับ
ฝันว่าจักไปหยังดอกแต่ว่าหั่นไปแล้วบัดนี้เห็นเขาเอาช้างลงจากรถแหม
ครับ
ช้างตัวบักนี้แต่ว่าช้างบ่ได้ไว้หัวมาหาเด้ไว้ด่างแต่บักนี้ใหญ่กว่าอันปั้นอยู่นี่
โอ้สร้างบ่ได้อวยหัวมาหาติครับ
บ่ไว้ดากให้
โอ้
บ้านนี้ก็เลยแต่ว่าช้างเขาก็ย่างไปทางหน้าพุ่นแต่เลยบ่ไปนำช้าง บ้านเลยไปพ้อเด็กน้อยแหม
ครับ
เด็กน้อยอยู่อั่นไปนำบ่ซั่นส่วนเด็กน้อยก็เลยไปอุ้มเอากำลังหัดย่างนี่ล่ะ
เด็กน้อยเห็นบ่ครับ
เออกำลังหัดย่างไปนำบ่บ่ซั่นมันว่า
อืม
คันว่าบ่ซั่นก็เลยลงไป มันเป็นคลองน้ำนั่นแหมลงไปงมปลาไว้ปลาจักตัว
บ่ได้ปลาจัก
เออน้ำมันสิตีวางเด้
น้ำก็หนึ่งเหรอครับ
แต่ว่าลงน้ำเด้
โอ้ลง
แต่ว่าเป็นโยมเด้บ่ได้เป็นพระเด้ลง
หรือว่าหาหนึ่งบ่ครับ
จัก
คันว่าเป็นโยม
เดียวแต่สร้างไว้ดากมาหา
สร้างไว้ดากมาหาได้ก็
เออแต่อุ้มสิอุ้มเด็กน้อยเด้มือใส่เด็กน้อยอุ้มบ่ไปแต่บ่ไปก็เลยวางไว้
อืมเด็กน้อยบ่ไป
ก็เลยลงน้ำ
อืมครับ เดี๋ยวให้ FC เพิ่นตีเอาเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะปู่เพิ่นให้ตองแปดมื้อแรก
ครับ
บัดแล้วไปนั่งมือบุญนั่นอยู่บ้านนั่นบวงใต้ภูมิมันนนสมุน
อืม
เพิ่นเลยบอกว่าภูมิกับมานั่งอยู่พี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
88 กับอันนั้นติปู่ 88 กับอัน 88 กับ
88 แล้วก็มันสิเป็น 38 จังซี่นะ คันให้ตองเก้าว่าสิมันจะออก 96 จังซี่นะ
ครับ เออ นี่เขียนอะไร แต่ว่าแค่หันฝันดีอยู่เดิเนาะปู่เนาะ ฝันดีอยู่ดิ แต่หันคือยังบ่ได้อันคือยังบ่ได้ปลาล่ะคือปู่
จักจะว่างมอยู่ ก็เลยหูเมียก่อนนะ บ่ทันได้ปลาครับ งมรัดกันอย่างดีหมดเด้
ปลาบ่ได้นี่มันสิมีอันนั้นอยู่บ่ปู่
จักแล้ว
มันสิมีแปดอยู่บ่ บ่ได้ปลาแม่ปู่
มันได้แปดสองตัวเด้
เออ ในแปดสองตัว
เดี๋ยว คันลื่นเรื่องที่มาจังซี่บ่
ตัวใดปู่
คันตีอีกแบบหนึ่งเนาะ บ่เพิ่นปู่เพิ่นให้จังซี่แม่นบ่ <coughs> เก้าสองตัวแม่นบ่
ครับ
สองก็บอกว่าสอง คันอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้ คันอีกความหนึ่ง คันมันบ่เป็นซุมนี้แม่นบ่
โอ้ เพราะว่าเก้าสองตัวอาจจะเป็น 92 ติครับ
เออ บาดนี้ตัวนี้กับตัวนี้ แปดสองตัว มันจะมาจังซี่ เนี่ย มันจะมาจังซี่เลย นี่มันตีได้แค่นี้เลขซุมนี่
ครับ
เอา คันบ่ เก้าสองตัวเด้อซั่น คันบ่เป็น 69 มันก็เป็น 92 แม่นบ่
ครับ
คันว่าแปดสองตัว
บ่เป็น
สอง สองก็บอกว่าสองเด้ คันบ่แม่น 82 ก็ 83
82 83 นี่ติครับ
เออ อันนั้นน่ะเลขซุมนี่ที่เพิ่นให้
ครับ คัน 88 บ่มาเนาะครับเนาะ
เออ คันก็บ่เป็น 83 ก็ 82
ครับ
แค่นั้น เก้าสองตัว สองก็บอกว่าสองอยู่เด้ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
นี่เว้ารายละเอียดให้ฟังจังซี่ล่ะ
ครับ แปดสองตัวเนาะปู่เนาะ แปดสองตัวนี่อาจจะเป็น 882 ได้เนาะครับ
ไทเมืองนอกมาเมื่อวานเขียนให้สี่คู่ เพิ่นว่าถืกแล้วเลขอยู่ในคู่หนึ่ง เนี่ย เขียนให้ซุมนี่
โอ้ เขาเจ้าว่า
แต่บ่ได้ตีตัวนี้ แต่บาดมันตรงกับเขามาแต่ไสบุ เขาบ่บอก ตรงกันบ่ซั่น ตรงแม่ว่าซั่น เขาว่า ที่ฮักมาเมื่อวาน
เขาเจ้าได้มาตัวใดก่อครับ
เขาเจ้าบ่บอก
โอ้
บาดนี้เลยเขียนลงไป ตรงกันบ่รู้ว่าซั่น ตรงอยู่แม่ว่าซั่น แต่ตรงตัวใด เขาค่อยมาอีก มื้อคืนสวดนั่นให้เขา เขาสิซื้ออันที่หม่องเขาไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกกันนะ
ครับ
เขาสิซื้อร้านนั่น เขาสิได้มา
เนาะ แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ มี 88 83 คัน 83 บ่มาก็มา 82 เนาะปู่เนาะ
มันเป็นจังซั่นเด้
ครับ
เลขมันไปจังซั่น
เพราะว่าเลขปู่ไปนั่งเอา บาดนี้ไปนั่งเอามื้อที่สองบ่ปู่ได้ 99 นี่
เออ
โอ้
ได้ 50,000 ละ พอดีบุญบ้าน ครับ เขาเจ้าก็เลยไป ที่ภูมิของมึงเพิ่นซี้บอกลงไปทีนะ
ครับ
ลงมานั่งที่ อย่าขึ้นไปทาง
ครับ พุ่น อย่าขึ้นไปเทิงติครับ
เออ
ให้ 99 99 มากก็เป็น 69 92 เนาะปู่เนาะ
เออ เก้าสองตัวเด้อว่าซั่น
ครับ แต่ว่าตัวปู่มักนี่คือ 485 เนาะปู่เนาะ
เออ เลขสามตัว
เลขสาม อันนี้เลขสามตัวขึ้นมัก อันนี้เลขขึ้นมักเนาะครับเนาะ
เลขขึ้นมักก็คือ
แคปหน้าจอไว้ครับผม มักกะตาม บ่มักกะผ่านนะครับเด้อ เอามาสรุปตัวเลขปู่หนองหานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขปู่ไปนั่งเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ได้ 88 83 82 99 96 92 เนาะครับท่านผู้ชม ตัวปู่มักก็คือ 485 เนาะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม มักกะตาม บ่มักกะผ่านนะครับเด้อ ทั้งสองนำเสนอเป็นแค่แนวทาง ผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพชรนำโชคผมนะครับเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม